สบายดีพี่น้องกองไปซุกซนุกซนวันนี้อยู่กับน้องรัดอีกเ่น 9, เก่าเซนเคยเนาะวันนี้น้องรัดโรหาน้องสา,บาวบอสมจิตเนาะว่าเพื่อนพร้อมสิลงมามื้อใดเมื่อวานให้เพื่อนรอเพื่อนอยู่ทางลาวพุณน้องพี่นอ้องเพื่อนกำลังนหนิงบบงานถึงจะโฉงหางถ้ามันดนก็คิดว่า รวมกันสองคนว่าสีให้เลยไฟไปครับเอาจกสี่รับที่ใส่หรือว่าครับลูกเทปบอลหรือพีน้องคนพนมกะสิโทรถามเพื่อนว่าไปฮอดใส่แล้วสิได้ลงมาไว้บอกนะมันแล้วแล้วบอลบัสใกล้สิแล้วแล้วบอลก่าว่าลแล้วใส่ใเลยไฟเพป็นไปครับเอากะสีโทรพี่น้องสิโทรไปเบิ้งตัวจริงว่าฮอดใส่แล,ไปไปแล้วกะไปเบื้องมุชูกันพี่น้องไปเ,เลยพนะี่น้อง สวัสดีเฮลโลสบายดีเลยสวัสดีมาเดินข้าเด้อข้าวมันข้าวอืมข้าวแรงข้าวแรงเหรอซื้ออัินนะซื้ออันไม่อยากเอาเออต้มนะต้มเอาต้ม มีข้าวต้มเราจะนกนกย่งเี้นกกระทาวะซื้อมาตลาดนกนกกระทาข้าวเดือ่ะเคยกินอยู่นกกระทาดินงกกระทาวันนี้จะแต่งตัวพี่สาวละไรบอสใหรงานบวชใครใครวะงาน งามแล้วางามพี่ถทงพี่ตังนี่นะคันค่อยบุูงามหนึ่งงามูนะหมูจิลงมาใทยค่ะอาจารว่าชิลงมาน้ำยืดแต่ับยังพอแล้วหมว้อ<า><า>แข็งรเงีไม่ถ่าดุ่น จะให้เาะว้าคนแบลแล่นเรมงละเล่นนเพงล่รอกนแล้วรอทามวทาบุก่อนมูยังเล่นหมดแล้วเธอมึงจับอีกจังหวะแค่ไปไปห้ามเอาอยูนคอรพนม ท้ามือเหมือนยังดุงตนที่เวไพรไมันแบบเอกไปเนี้ยอืมเวไพร์ก็เวไพร์มุ่ทางเนะมุ่ทางกันไหลลงมาครั้งแรกเหมือนกันมามาเลยไอ้ยังไงเว้ยอิ่ไปหาเงาปลาบุนดงเยอะมากอะแล้วพาไปเด็กกูเลยหร่วะเยไพร์ยังบุกเข้าอยงเดียนีแ่แหละ ไป <laughs> ไปเพื่อ <laughs> เพื่อหลงแล้วก็เป็นเป็นเคยมีประสบการเป็นเว้าภาษาไทยพูดภาษาไทยอะไรอุ่กน้ำโนอันกินข้าวหรือปล่อยู่กินแล้วเขาเพียอยู่พี่อยู่พี่เขาเป็นใครเนี่ยเขาต้มออืน Tổng, tổng tổng khao, tổng. Ừ. <coughs> không có tôm nè tôm cua tôm Ừ cái tôm tôm hết bát rồi hết bát à em đang có นั่เขาได้บ่จ๊ะแล้วกขยังยมีอะไรทีกอ่ะี่น,นี่แต่ว่าคันละลงมาพูดคำสินะฮะแล้วให้อ่ะมันหาแบบหางานเองให้แ้วัร้อมอะไรขี้เดียวอไก้าวไปอะไรก็ไม่้ว่า้ากันแล้วก็ลงมาาหมูมนึ่งพร้อมแค่แต่ว่ามันดู เราายเดินมาถาแคุณนากินข้าวนะน้ซต <c oughs> กบนกระทาบุกินมากินครงแรกเซดตเวยนกกระทาเ <c oughs> ลยโตมันบริกินไข่มัน ก็บอเคยกินเยได้ใครกับปลาบเคยกินเลยมาลงมาได้กินเยอะคือจะจดตัวสองห้าบาทก็กินนะสองห้าบาทสองห้าบาทเนะถ้าแบบมับตีผมกินกนยูกินหรอกกินเยอะๆเติมเยอะๆเติมเอะด้วยอะไรกิน ไม่ห้าแสนบาัน,นห้าเศษเศษแต่บางพันบางพันแตยังเหลือ,อยังปรงมาณที่เปล่ยนที่เฉดแฝขึ้นมาเลยเนาะตัวองนี่มันงลรัขึ้นไปอีกกีแทน้ำมันเลยนะลงอยู่ได้บได้ขึ้นมาแล้วก็อยในไดับเก่า ลงมาเจาอยังมาพังาวอาาไมยไม่เก่งด้วยนี่แต่นี่แต่สุณานุกน่ะอาาไม่เกษตรนได้มาป่าอาไม่ไร่แล้วนจับอะไรนะเพาะว่าจะดีก็มียุ้งคนหนึ่บ้างอมอแต่ว่าพี่จะไปฮอตอัน มามาจัมือย่กัสองมือ yeah. ่นสอมือได้อย Th ู่สิขนมปังอมือได้อยู่คือสิบุท่านนั่นเสียที่นองได้อยู่แต่ว่าแต่เาออกจาคที้มาแข่งไปใไปวัด Bà mang chặt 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 Còn chặt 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 ตกตัวน้ำถั่วบัวที้งนียวอ๋อมันใส่อันยูคุณก่อนเนาะแหละมันผ่านยูคุณมาแล้วมาเข้าเราถือว่าอ่าจะเห็นเพราะว่าช่วงนี้กำลังค้บเลยกำลังตกเลยส่งหรือว่าอีรอบใหม่มันยืเพ้นมาฮอวพี่บอกยังน่าจะเห็นผ่้กานตอนเจ้าพุทธมาผมทำเรื่องละครับ มีบอพาไปแบงสำรองอะลงมาพาโมแบงพาไปแบงมีบอ,อบมีบอมัอมนมีมีแต่มีแต่โทรศัพท์วางไว้เต็มๆแล้วมีแต่โทรอ,อย่างเดียวไม่ต้องฟิลินอย่าง,งอื่นเก็บภาพต่อลงมาบอ่อยเนานะ ขามากงลงยิมโอซิตนี่นแหละคอยมามาเห็นะม,มู่มีคนมาหับเขาแมนเจงเเจ้ามาหับเอาไปเลยนะไปถ้าดินแดงว่าเขาจะห้องนี่แหละนิ่เบอดเียบตอนนั้นมีเทนนะ เห็นงานณ์วันไม่ดคุณดิผมผมผมประสบการณ์วะอยู่กันข้างกับอ่าตึกอ่ะอาอาคารมารินอลอาคารมินินอลองสามอันนี้ตึกสองสามกะหาได้เห็นโอ้ยใหญ่สูงเอาอะไรอยู่รุ่ม คอยบึงขึ้น่าเตอนต่องสามเคยเห็นแต่ใน TV ทีวีโทรทัศน์เห็นแต่เขาแสดงหนังโมโหว่ามันชิ่ป่ปฮั้นเขาพอดอาคารมาน,นี่น่นนี่แหละ้าวจับบุ้งคอยบึงตอนเช้าคอยบึงตะลรงคอยบึงคอยบึงอ่ะ <laughs> ขาคานมันนนนนนอเห็นเห็นแต่เลขสามเลยเห็นแต่แบบทรงสามอะไรแล้วยูยูทงลูกมันแบบมันมันจะมีแบบเป็นประเภทแคล้ายแบบพาเล้วขับอหนแบบเปิดร้านหรือแบบมันตปิดืของไนั่นเลยเรื่องง่ายเหมือนบ่นเหมือนม่นเหญ่นใ่แบบบ่อนจอดรถก็สูงเลยไม่เล่าสามหนึ่งสองสามแบบบ่อนจอดรถะ อ๋อกระซี่รู้ว่าเหรอรอทาบุ่หมูสภาพก่อนแต่ทาหมูยังบมลงมากะยังให้เลยไฟไปครับเอานับยู่ใส่กะอะไรเพรว่ากันว่าภาอยู่กรุงเทปโวยไฟกัเคยเข้าที่นึงกุงเทปไปได้คุณเป็นสิฟ้าไปได้ยุที่ไปลกไปลง เที่ยวที่เขาอยากไปยิ้วคัหลงพาหลงอะไรหลงก็ไปเที่ยวเลยหลงแล้วมีเงินในถุงมีเงินในถุงไะไ้อยู่หล้วหลงสื่อสารภาษาไทยันไ้อยู่เนาะผมเห็นคนพลั่งอังกฤิดเลยอ๋อโอเคขอบใจรอตอนต่อไป <laughs> Bye! -bye. <laughs>